เหยื่อใหม่ครับจริงๆมันก็ไม่ใหม่นะมันมันออกมานานแล้ว
อ๋อตัวนี้เอามานะครับ แต่ก็คือมัน
แต่ว่ามันเป็นมันเป็นนี่นี่นี่มันเป็นรุ่นสองมันเป็น Lure Master Gold
โกครับ
แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพการทำงานของ ตัวนี้ดูกันเขาเรียกอะไรนะ
ตัวนี้เป็น lipless ครับ
นะครับอาการ action เหยื่อเป็นไงครับ
ก็คือหนึ่งก็คือจะสไลด์มาเป็นผิวน้ำครับแล้วก็ค่อย sink ลง นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันตอนนี้เราจะตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวลองดูแล้วก็นี่เลยเดี๋ยวผมแกะเลยแล้วกัน
ได้ครับ
นี่นะฮะ แกะออกมาเลย ถ้าเบ็ดเขาใช้ของอะไรนะ
เบ็ดตัวนี้ครับ
เป็นของนี่ป่ะ วี เอ็ม ซี ป่ะ
น่าจะเป็นเอ็มซีครับตัวนี้
แข็งมากผมบอกให้สุดยอดนี่นี่ Lure Master ยี่ห้อ นะครับ
เหยื่อเพศนี้ครับ ก็คือเล่นกระพงได้กระสูบได้นะครับ แนะนำครับงานกระพงบ่อแล้วก็พวกอารมณ์น้ำไหล นะครับ เดี๋ยวเรามาดู
ที่บ้านผมน้ำไม่ไหลครับ
ไม่เป็นไรแนะนำแจ้งประปาครับ
อ๋อป้าลองดู
ครับผม เคาะได้ครับหนึ่งสองสามหยุดหนึ่งสองสามหยุด ค่อยๆเคาะมาเรื่อยๆครับแล้วเหยื่อ
อ๋อ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามผมไม่หยุดนะผมหยุดอ่าสิบสามสิบสี่สิบห้าครับสงกรานต์
อ๋อ โอเคครับ
โอ้นกจะเล่นสีไหนครับ
สีเป็นปลาเท้าปลาเท้าปลาเท้า
ขาว ย่างใช่ไหมเป็นกระพง ระวังเข้าตาพี่นุครับ
เขียวอยู่เหมือนกัน ผมกลัวเจอตอมากเลย กินพี่
ไม่เคยทำให้บริษัทผิดหวังเลยนะคนเนี้ย
ธรรมดาครับพอใส่เสื้อแล้ว
โอ้โหใส่เสื้อแล้วหมานมากเลยครับ
ไม่ใส่ไม่กินนะ นี่ครับดูครับเต็มปากครับเต็มปาก
โอ้โหกิน ปากด้วยครับนี่ครับกินเนี่ยคนนี้
ต้องขอครีมเลย ครับครีมครับต้องขอบคุณครับ
ประคันมานี่เลยครับ
ขอบคุณครับ เต็มปากครับเต็มปาก
โอ้โหขอเหยื่อนะครับขอเหยื่อด้วย
อันนี้อันนี้คือเหยื่อ
โอ้โห แรงดีมากครับปลากระพงที่นี่ครับเจเจครับ
ดีนะครับปลาเล็ก
โอ้โห
เหยื่อสวยมากเลยพี่โจ
ยอดเลยครับ
ผมรู้แล้วพี่ว่าตัวเบ็ดพี่หายไปไหนกัน มันค้างอยู่เนี่ย ล็อกแน่นเชียว
สวยงามนะ รักนะ
ครับ
ก็เป็นโปรสตาร์หนึ่งคนนะครับ เดี๋ยว
โหสีนี่ไม่มีถลอกเลยพี่โจค่อนข้างแข็งแรงพอสมควร
ตาเบ็ดก็เป็นไงฮะง้างไหม
ไม่มีง้างครับ
ไม่ง้างนะ
ไม่ง้างไม่ง้าง
โอ้โหแจ๋วเลย ชัดเจนฮะ โอ้โหนี่ครับอยู่ในปากสีเดียวกันเลยครับ
ครับ